ไม่รู้สูญเสียกันมาเท่าไหร่แล้วครับกับการปากแซบออกตัวแรงก่อนเกมแต่ถึงเวลาลงสนามแข่งจริงผลที่ออกมานี่กลับตรงกันข้ามโดยล่าสุดเป็นคิวของราฟินญ่าปีกบราซิเลียนตัวเก่งที่พักเบรกทีมชาติรอบนี้ทัพแซมบ้าของเขามีคิวบุกเยือนอาร์เจนตินาในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้สำหรับบราซิลและอาร์เจนตินาเกมคู่นี้ถือเป็นบิ๊กแมตช์ลูกหนังลาตินอยู่แล้วเรียกว่าเจอกันทีไรนี่พร้อมบวกพร้อมปะทะตลอดประเด็นคือไม่กี่ชั่วโมงก่อนเกมที่เอสตาดิโอโมนูเมนตัลจะเริ่มฟาดแข้งราฟินญ่าดันไปเพิ่มอุณหภูมิความร้อนแรงเข้าไปอีกเมื่อจู่ๆเจ้าตัวเลือกประกาศศักดาด้วยความมั่นใจผ่านการให้สัมภาษณ์กับโรมาริโอตำนานรุ่นพี่ทีมชาติว่าเราจะบุกไปตบอาร์เจนตินาให้เละเทะทั้งในและนอกสนามแน่นอนผมจะยิงประตูเราจะจัดการพวกนั้นให้สิ้นซากถ้าจำเป็นก็เล่นแม่มเลยไม่รู้ด้วยความฮึกเหิมคึกคะนองมาจากไหนแต่สารท้ารบจากราฟินญ่านี่โคตรเดือดโคตรอหังการครับการจะพูดอะไรแบบนี้ก่อนเกมคุณต้องมั่นอกมั่นใจเอามากๆที่สำคัญบราซิลจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาดนึกภาพคุยไว้เยอะขนาดนั้นแล้วเกิดพลาดท่าปลาชัยขึ้นมานี่เตรียมรับแรงกระแทกหลังเกมแบบไม่ได้ผุดได้เกิดกันเลยเอาล่ะถึงตรงนี้ปากราฟินญ่าว่าแซบแล้วแต่ที่แซบยิ่งกว่าคือบราวนี่คิวบ์ The Moment บราวนี่ที่จะทำให้คุณละมุนไปกับความหนึบหนับเข้มข้นของช็อกโกแลตยิ่งแช่เย็นก่อนทานนี่ยิ่งฟินสุดๆ inbox มาเลยที่ The Moment รับรองว่าแซบไม่แพ้ราฟินญ่าครับโอเคจากเรื่องเดือดนอกสนามคราวนี้ตัดภาพมาเกมระหว่างอาร์เจนกับบราซิลแล้วศึกแห่งศักดิ์ศรีอเมริกาใต้ก็เริ่มเขี่ยบอลที่ทำเอาทีมเยือนช็อกตาตั้งคือเกมเริ่มได้เพียงสิบสองนาทีทัพฟ้าขาวก็ขึ้นนำเซเลเซา สองศูนย์ จากประตูของฮูเลียน อัลวาเรสต่อด้วยเอนโซ เฟร์นันเดสและถึงแม้จะตีตื้นมาเป็น สองหนึ่ง ด้วยลูกยิงของมาเตอุส คุนญ่าหากแต่ช่วงเวลาที่เหลืออาร์เจนตินาก็ยังบวกประตูเพิ่มทิ้งห่างบราซิลรัวๆก่อนจะจบเกมด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง แมตช์นี้ทัพแซมบ้าสู้ไม่ได้ทุกกระบวนท่าครับอย่างเกมรุกแม้ฝีเท้าชื่อชั้นตัวนักเตะไม่ได้เป็นรองแต่พอลงสนามด้วยกันจริงๆกลับเล่นไม่เข้าขาไร้ไอเดียการเข้าทำแทบไม่สร้างความอันตรายใดๆให้คู่แข่งยิ่งเกมรับที่โดนยิงไปสี่เม็ดก็ยิ่งยืนยันว่าพวกเขาพร้อมเสียประตูทุกเมื่อโดยชัยชนะขาดลอย สี่ ประตูต่อหนึ่งของอาร์เจนตินาเหนือบราซิลส่งให้ทัพฟ้าขาวคว้าตั๋วเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายเข้าไปป้องกันแชมป์ในฐานะแชมป์เก่าสำเร็จขณะเดียวกันบราซิลหล่นไปรั้งอันดับสี่ต้องลุ้นต่ออีกหลายนัดโอเคเกมในสนามจบลงแต่คำถามคือแล้วคนปากแซบออกตัวแรงอย่างราฟินญ่าเจอกับชะตากรรมอะไรบ้างสำหรับราฟินญ่าแม้จะออกสตาร์ตตัวจริงและอยู่จนจบเกมแต่แมตช์นี้เขาแทบไม่มีบทบาทตลอด เก้าสิบ นาทีราฟินญ่าได้ง้างเท้ายิง สาม ครั้งไม่มีตรงกรอบสักหนจ่ายบอลสำเร็จแค่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครอสบอลเลี้ยงบอลนี่เป็นศูนย์ที่น่าตกใจคือปีกบาซ่าทำเสียบอลไปถึง สิบเอ็ด ครั้งเบ็ดเสร็จแล้วราฟินญ่าได้รับเรตติ้งเพียง หกจุดหก คะแนนโดยผลงานส่วนตัวสุดย่ำแย่นี่เรียกว่าตรงกันข้ามกับบทสัมภาษณ์ก่อนเกมโดยสิ้นเชิงทั้งคำพูดที่ว่าเราจะบุกอัดอาร์เจนตินาให้เละเทะทั้งในและนอกสนาม ผมจะยิงประตูเราจะจัดการพวกนั้นให้สิ้นซากแต่พอเล่นจริงราฟินญ่าหายไปจากเกมแบบไร้ร่องรอยตรงนี้แหละที่แฟนอาเจนถือโอกาสเอาคืนได้เจ็บแสบเมื่อช่วงหนึ่งของเกมกองเชียร์เจ้าถิ่นพากันตะโกนเรียกชื่อให้ส่งราฟินญ่าลงสนามได้แล้วอีกอย่างตลอดทั้งเกมราฟินญ่ายังตกเป็นเป้าโดนหมายหัวจากผู้เล่นอาร์เจนตินาแทบทั้งทีมถ้าสังเกตนักเตะเจ้าบ้านพยายามเข้ามายั่วโมโหปั่นประสาทราฟินญ่ากันทั่วหน้าคือคุณเล่นประกาศจะบุกมาถล่มจัดหนักให้สิ้นซากขนาดนั้นไม่แปลกที่จะโดนคู่แข่งล็อกเป้าอย่างที่เห็นยังไม่นับกระแสในโซเชียลที่ขุดเอาเหตุการณ์ออกตัวแรงของปีกบราซิเลียนมาล้อกันเละเทะถึงตรงนี้นอกจากราฟินญ่าแล้วเกมเมื่อคืนยังมีช็อตเดือดๆปั่นๆทำใบเหลืองปลิวว่อนจากจังหวะปาเรเดสปะทะอารมณ์กับโรดริโก้ก่อนมิดฟิลด์ฟ้าขาวจะขิงแรงๆใส่คู่แข่งว่ากูแชมป์โลกหนึ่งสมัยแชมป์โคปาอีกสองหนส่วนมึงไม่มีอะไรเลยภาพเอมี่มาติเนสดอกบอลสุดชิลหลังทีมขึ้นนำ สี่หนึ่ง โมเมนต์นักเตะอาเจนพากันจู้ปากหลังเกมที่ไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากความคุณไม่ควรปากแซบก่อนเกมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณทำไม่ได้ตามที่พูดทันทีที่ราฟินญ่าออกตัวแรงแบบนั้นเราก็ส่งคลิปของเขาผ่าน WhatsApp ของทีมที่จะบอกคือเราไม่จำเป็นต้องพูดมากแล้วปล่อยให้ผลงานในสนามพูดแทนเลอันโดปาเรเดสปิดท้ายหลังเกมได้คมกริบในแบบที่เอาชนะทีมชาติบราซิลและราฟินญ่าทั้งในและนอกสนามครับ